<laughs> อันนี้คือเป็นแค่ prop ถ่ายรูปนะคะ ของจริงไม่น่าจะใหญ่ขนาดนี้ ถ้าใหญ่ขนาดนี้ก็ต้องเป็นไททันแล้วแหละ เรามาอยู่ริมแม่น้ำน่านอย่างนี้ก็ต้องไปกินก๋วยเตี๋ยวริมน่าน ใหญ่มาก ก็คือก๋วยเตี๋ยวห้อยขานั่นแหละค่ะ แต่ชื่อร้านเขาก็คือก๋วยเตี๋ยวริมน่าน โอเค ไปดูกันว่ามันเป็นยังไงกันแน่ ไอ้ก๋วยเตี๋ยวห้อยขาเนี่ย เลย ไปเลยไปกัน ทาน Let's go เอ่อ อันนี้เขาเอาไว้แค่ถ่ายรูปนะคะ ถ้าใหญ่ขนาดนี้ก็คงแบบว่ากินไม่ไหว ถึงแล้วนะคะก๋วยเตี๋ยวห้อยขาริมน่าน ก็ห้อยขาจริงๆค่ะ ห้อยขาจริงๆเลย แล้วก็สบายมาก บรรยากาศดีมาก แต่ว่าโยนาคิดว่าถ้าเขาทำห้อยขาแบบนี้แสดงว่าเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะทำริมน้ำหรือเปล่า ริมแม่น้ำหรือเปล่า เพราะว่าตรงนี้มันติดแม่น้ำน่านไงคะ ตรงข้างหน้าของโยนาก็จะเป็นแบบว่าริมแม่น้ำเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เมื่อก่อนเขาก็อาจจะขายตรงริมแม่น้ำแล้วก็นั่งห้อยขาลงแม่น้ำหรือเปล่า แล้วก็นั่งกินก๋วยเตี๋ยวกันฟินๆอะไรอย่างงี้ น่าจะเป็นแบบนั้นนะคะ แต่มันก็ไม่ได้น่ากลัวเหมือนชื่อนะคะ ตอนแรกที่โยนาฟังว่า เอ้ย ก๋วยเตี๋ยวห้อยขามัน มันดูเหมือนแบบหนังฆาตกรรมอะ ชื่อมันเหมือนหนังฆาตกรรมอะ แต่พอมาถึงที่ร้านแล้วก็คือแบบโอ้โห เป็นศาลาสวยมากค่ะ แล้วก็บรรยากาศดีมาก น่าจะอร่อยนะ มีขาวต้มยำ สุโขทัยเส้นเล็กแห้ง ยำสุโขทัย เอาหมี่ขาวแห้งยำสุโขทัยดีกว่าเนาะ
ทำงานง่ายที่โยธา
รออาหารมา รู้สึกว่าเมนูมันน่ากินมากเลยนะคะ โอ้ My God อ๋อ น่ากินมากเลยอ่ะ อันนี้เป็นเต้าหู้เหรอคะ น่าจะเต้าหู้ มีขาวแห้งยำ น่ากินมาก อันนี้เป็น อุ้ยมันมีซอสอะไรก็ไม่รู้ อันนี้เป็นเล็กแห้งยำสุโขทัยนะคะ ไอ้ตรงนี้ก็คือเป็นหนังหมู ไม่เคยเห็นที่ไหนเขาใส่หนังหมูเลยอะ แบบว่าไม่เคยเห็นแบบนี้อะ น่าจะมีที่นี่แหละค่ะ ขอกินก่อนนะคะ มันหอมมากเลยอะ อือหือ คือมันไม่ต้องปรุงเลยนะคะ คือได้มาก็คือกินได้เลย ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลย ขอลองกินอันนี้หน่อย อือหือ มันมันเป็นหนังหมูที่มันไม่เหมือนหนังหมูเลยค่ะ มันคือปกติแล้วโยนาไม่กิน ไม่กินหนังหมู แต่อันนี้มันอร่อยค่ะ อันนี้อร่อย เชื่อแล้วค่ะว่าเหมาะแล้วค่ะ กับการเป็นเจ้าเด่นเจ้าดังของพิษณุโลกที่เดียวเท่านั้นก๋วยเตี๋ยวริมน่าน